เช้าวันนี้นะครับผมจะเดินทางเพื่อที่จะไปเตรียมตัววิ่งที่จังหวัดกระบี่นะครับในงานที่มีชื่อว่า KrabiHalfMarathon นะครับซึ่งเห็นสภาพไหม <laughs> นี่ถนนลาดพร้าวนะ รถติดมากเลยแต่ ช่วงนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถส่วนตัวอย่างผมนะครับก็สามารถที่จะเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้านะครับสายสีเหลือง นี่อยู่ด้านบน ก็วันนี้อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายของนักวิ่งนะครับโดยเฉพาะ backpacker แบบผมเนี่ย เวลาไปวิ่งตามต่างจังหวัด จะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็เลย เลือกมาทำ ของงาน KrabiHalfMarathon แล้วกันนะครับแต่ครั้งนี้นะเดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปกระบี่ก่อนนะเพราะวันนี้มันเป็นวันอังคาร ก็เลยจะแวะกลับบ้านที่จังหวัดพังงาก่อน เดี๋ยวก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วกันนะครับว่าการเดินทางไปวิ่งต่างจังหวัดมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นจากการ นั่งรถไฟฟ้า แล้วเดี๋ยวเราไปที่สนามบินกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการ
ไปดอนเมือง
สาธารณะเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยขณะเดิน
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're flying on top of the world.
สถานีหนองคาย รอการโดยสารในชานชาลาที่หกค่ะ
โอเคครับ ลงจากสถานีรถไฟสายสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เดินทางจากบ้านจนมาถึงสนามบินเนี่ย ก็เกือบร้อยบาทแล้วนะ แปดสิบกว่าบาท <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันที่สนามบินกันก่อนเลยนะครับ
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
ตอนนี้เราเดินทางออกจากสนามบินแล้วนะครับ จากบ้านมาสนามบินประมาณ แปดสิบ กว่าบาท แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบิน เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ Airport Bus เพื่อที่จะเข้าตัวเมืองภูเก็ต นี่เดี๋ยวเราขึ้นคันนี้นะ ไปเข้าเมือง
But to be honest, most of the time I just eat here in here when it's very No, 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 no. This should be a
มาถึงเมืองเก่าภูเก็ตนะฮะมาหาอะไรกินที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ จริงๆมันเป็นถนนคนเดินด้วย เขาก็จะปิดถนนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ถ้าวันธรรมดาเขาปล่อยรถให้เข้ามานะ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆเลยเนี่ย ขนาดวันธรรมดาเนี่ย ตรงข้างหน้าของเราก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกัน นี่เดี๋ยวให้ดู ที่นี่คือถนนพังงา เขาจะรอให้ไฟแดงแล้วก็เดินไปถ่ายรูป นะฮะข้างหลังจะเป็นแบบนี้ แต่แต่ตอนนี้เราหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกันก่อน มาถึงร้านประจำผมนะ คุณจีดยอดผัก โอเค มีที่นั่งพอดีเลย เข้าไปข้างในดีกว่า วันนี้มากินผัดซีอิ๊วนะ ของร้านคุณจีจะเป็นแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปจ่ายเงินเวลากินเสร็จ ก็จะมี เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วแล้วก็เป็น หมูสเต๊ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูประจำร้านนี้สำหรับผมนะครับ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is
เรียบร้อย กินอิ่ม ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยดีไหม
surprised it's you? Is this really
ตอนนี้ก็มาถึงบขสเก่าของภูเก็ตนะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปพังงานะครับ แล้วก็เดี๋ยวถึงบ้านที่พังงา เดี๋ยวเรามารวมค่าใช้จ่ายของการไปวิ่งในแต่ละครั้งของผมนะครับว่า จะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
In a dozen, the other eleven were something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
โอเค ในที่สุดก็มาถึงจังหวัดพังงาแล้วนะครับ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันพุธนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูวิวหลังบ้านของผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห อันนี้เป็น private zone เลยนะ ก็อยู่ในตัวเมืองนะครับ โอ้โห นี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย ภูเขาล้อมรอบฝั่งนู้นนะครับ ตรงภูเขานู้นก็จะเป็น ฝั่งทิศตะวันออก ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะ ช่วงนี้ฝนตกนะ เมฆค่อนข้างที่จะครึ้มเลย คราวนี้เรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ นี่บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเดินทางมากระบี่ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ก็ขอเริ่มต้นที่ค่ารถไฟฟ้าก่อนเลยนะครับ ทั้งสามสายนะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินเนี่ย ก็รวมกัน แปดสิบสี่ บาทนะครับ ต่อมาค่าตั๋วเครื่องบินขาไปนะครับ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะฮะค่าตั๋ว shuttle bus เข้าตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็ค่าตั๋วโดยสารนะตีกลับมาจังหวัดพังงาเนี่ยอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมกันก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับอันนี้คือค่าเดินทางเฉพาะขาไปนะครับต้องรวมกับขากลับนะก็คือคูณสองไปนะครับก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทแต่อันนี้เรายังไม่ได้รวมค่าเดินทางที่เราไปกระบี่นะครับซึ่งกระบี่เนี่ยต้องไปสองต่อก็คือเดี๋ยวเรานั่งรถจากพังงาไปกระบี่เอ่อแล้วก็จากกระบี่เนี่ยเข้าไปอ่าวนางอีกคราวนี้เรามาดูในส่วนของค่าอาหารผมตั้งไปว่าห้าร้อยนะครับจะกินอะไรก็ได้โชคดีที่ว่าที่พักนะฮะมีเซเว่นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องกินข้าวเซเว่นซึ่งอาจจะไม่ต้องถึงห้าร้อยนะแต่ตั้งไว้ก่อนว่ากินต่อวันเนี่ยห้าร้อยบาทส่วนค่าที่พักเนี่ย ยังพักที่เดิมนะครับก็คือบูโซเทลนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทคราวนี้ถ้าเราเอาค่าอาหารกับค่าที่พักมารวมกันเนี่ยอ่ะรวมค่าสมัครด้วยค่าสมัครเนี่ยผมสมัคร Early Bird ไปแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับในส่วนของค่าอาหารค่าที่พักแล้วก็ค่าสมัครงานวิ่งเนี่ย รวมทั้งหมดนะ สองพันเจ็ดร้อย บาทคราวนี้เราเอาค่าใช้จ่ายในการเดินทางกับ ค่าสมัครค่าอาหารค่าที่พักมารวมกันนะครับรวมกันแล้วเนี่ยก็จะตกอยู่ที่
ห้าพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท
ก็ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปวิ่งในแต่ละงานเนี่ยก็สูงใช้ได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่บางอย่างเราจ่ายล่วงหน้าไปแล้วอย่างเช่นค่าสมัครกับค่าตั๋วเครื่องบินแต่ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ามันไม่ได้เหมือนกันทุกจังหวัดนะบางจังหวัดเนี่ยค่าเดินทางบางทีผมเดินทางด้วยรถไฟอย่างเงี้ยก็ราคาอาจจะถูกกว่าหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่บางที่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าผมเคย ตั้งไว้แล้วว่าเวลาไปงานวิ่งตามต่างจังหวัดเนี่ย มันงบประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน อยู่แล้วแล้วแต่งานแล้วแต่งานแต่อย่างมากระบี่แบบนี้อันนี้ผมถือว่าแวะกลับบ้านด้วยแต่ก็ไม่ไม่ได้เกินแบบที่คาดการไว้แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทนะครับยกเว้นจังหวัดบุรีรัมย์นะปีหน้าบุรีรัมย์นี่โอ้โห ไม่อยากบอกเลย <laughs> แพงมากนะครับแพงมากสำหรับบุรีรัมย์นะแต่ถ้าเป็นงานทั่วไปเนี่ยผมว่า ผม โอเคประมาณนี้นะครับโอเคเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายรวดเดียวนะ ค่าสมัครจ่ายไปล่วงหน้า Early Bird ด้วยแล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินยิ่งถ้ารีบจองตั๋วเร็วเนี่ยค่าตั๋วก็จะถูกลงนะครับส่วนเรื่องของค่าที่พักก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแบบไหนถ้าชอบความสบายหน่อยอาจจะแพงนิดนึงนะครับห้องสวยๆอยากจะได้อะไรที่มันแบบเติมเต็มนะให้เรามีความสุขนะกับการที่เราได้มาวิ่งด้วยแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ทำคลิปแบบง่ายๆสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่พักยาวเลยนะครับเพื่อที่จะให้อาการบาดเจ็บเนี่ยฟื้นฟูได้ดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยววัน
เสาร์อาทิตย์นี้เราไปเจอกันที่KrabiHalfMarathon แล้วก็ติดตามชมคลิปบรรยากาศงานแข่งในช่วงวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละนะครับ ก็รอติดตามชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ เจอกันที่เส้นชัยนะครับ สวัสดีครับ ไป แล้ว
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.